ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ เราก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดู live stream ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ส่วนตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรา แล้วก็เปิดไลฟ์สดขึ้นมาเลยนะคะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้เลย แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่มหนึ่งร้อยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วก็สั่งซื้อตรงนี้เลย ค่ะเมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย แล้วก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะเป็นชิวเพย์ค่ะ เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งค่ะ เมื่อเติม ห้าพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเรานะคะ อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้ค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารนะคะ ก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันข้างล่างตรงนี้เลยนะคะ อันต่อมาค่ะ เป็นแอป Ang Pao Wallet ค่ะ แล้วก็สามารถดำเนินการในแอป Ang Pao Wallet ของเราจนเสร็จสิ้นเหมือนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นำลิงก์นะคะ จากแอป Ang Pao Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันข้างล่างตรงนี้ค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไป ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานค่ะ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ สอง ช่องทางนี้นะคะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องที่ สอง ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็ได้ค่ะ ค่ะตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะเลือกคำสั่งซื้อนะคะ ใส่รหัสออเดอร์ลงไป ใส่ข้อความ แล้วก็ส่งตัวข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราค่าคอมมิชชั่นนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play แล้วก็ App Store และพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม ก็ได้ค่ะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ เอาเมื่อกี้ยอดไลฟ์สดนะคะ ยอดคนดูไลฟ์สดเมื่อกี้มีแค่หนึ่งคนเนาะก็คือเราเองค่ะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ขึ้นมาเป็น สี่สิบสอง คนแล้ว สี่สิบห้า คนแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ทางเว็บไซต์เขาก็จะทยอยขึ้นยอดคนดูไลฟ์สดของเราขึ้นมาให้เราจนครบเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ